แปดเก้าสิบ
ทำปฏิบัติเริ่ม
กำลังกายบ้างเราจะเป็นหมูที่แข็งแรง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ออกกำลังกาย
เอาท่าต่อไปอะไรนายไป นายท่าอะไรดี
เจ้าได้แล้ว
เอาหมุนเอวก็ได้นายไปอยู่ตรงกลาง
หนึ่ง
ต่อยล้มต่อยล้ม
ตรงกลางอ๋อต่อยอ่ะอ่ะชกแบบนายเอานะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาอ้อนมา
โชว์นี่ยิ่งโตยิ่งเหมือนนักเลย
เอาหมุนเอว
ไปนู่นครับ
เอาหนึ่งถึงสิบ
สองสามสี่ห้าหก
หมุนเอวก้าวหมุนเอว
เก้าสิบ
เอาก้ามาก้ามาเอาท่าอะไรดีนะ
ไอ้ทำไมไม่อาบน้ำมาโรงเรียน
<laughs> อาบแล้วทาแป้งแล้ว
แล้วยก แล้วยกมือทำไม
ครับนู่นนู่นดูตามเขาลูก
ช่วยกล้าคิดท่าสิเอาท่าไหนดีนะ
วิ่งอยู่กับที่วิ่งอยู่กับที่ได้ลูกวิ่งอยู่กับที่
วิ่งอยู่กับที่อ่ะก้าวิ่งอยู่กับที่
วิ่งอยู่กับที่
ใครไม่ใส่กางเกงในก็ยก ศูนย์รวม
เอาไปเอามา